ที่จริง ที่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไป เขาเรียกว่า blame หรือว่า discredit ใครนะฮะที่จริงเป็นคนแบบว่ารักธรรมชาติชอบเที่ยวชอบอะไรแบบนี้แล้วก็ ตอนพูดไปเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่า อยู่ค่ายไหนช่องไหนด้วยนะฮะแต่ว่าคำพูดของผมเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้วก็ คือใครได้ยินเนี่ยก็อาจจะ สำหรับแฟนๆของทางรายการของทางช่องก็อาจจะไม่ชอบนะครับผมครั้งที่แล้วบอกไปด้วยว่าไม่รู้จริงๆว่าอยู่ช่องไหนเพราะว่าผมเองผมดูใน YouTube ลองไปเปิดใน YouTube ดูนะฮะมันจะไม่มีโลโก้ช่องไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมไม่ได้ดูทีวีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ทราบแล้วล่ะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าที่สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนนะฮะอีกครั้งหนึ่งของผมว่าก็ มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอะแล้วบางทีเราเขียนแฮชแท็กเราไม่ได้พูดตรงๆว่าคิดน้อยแล้วก็คำนึงไม่ได้คำนึงว่าจะไปกระทบใครจริงๆเราแค่ เจตนาเรายิงตรงถึงการอนุรักษ์มากกว่านะฮะที่อยากจะให้ช่วยกันก็ที่จริงก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ที่จริงขอโทษไปหมดแล้วแล้วก็
แสดงว่าตอนนั้นแบบใช้อารมณ์มากกว่าการแบบ
ครับ ที่จริงมันไม่ได้ใช้อารมณ์โกรธหรืออะไรเลยนะฮะที่ตอนโพสต์แต่ตอนโพสต์ไปอ่ะมันก็แค่แบบเฮ้ยโหแบบสงสารสัตว์อะอะไรเงี้ยครับผม
ถ้า feedback ตีกลับก็
ค่อนข้างแรง
รุนแรง
ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ว่าก็ผมว่าผมก็ออกมาพูดแล้วก็ขอโทษแล้วก็ ที่จริงมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับอะเพราะว่าเราโพสต์ไปนะฮะแล้วเราก็เป็นคนสาธารณะที่ทุกคนแบบว่าอ่ะเห็นแล้วก็ดูผมว่าน่าจะคือผมเองถ้าผมเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นแฟนรายการใดรายการหนึ่งแล้วเราชอบมากๆอะเราก็อาจจะมีเอฟเฟกต์กับตัวเรานะครับแต่ว่าไม่อยากจะให้ไปมองในเรื่องของ เป็นการแข่งขันของทางช่องนะฮะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมเองก็ทำงานร่วมในกับทุกช่องแล้วก็ทุกช่องจริงๆแล้วก็เป็นพันธมิตรกันหมดอะเวลาเราทำโครงการอะไรดีๆร่วมกันมันก็ผนึกกำลังกันได้ไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นช่องไหนเพราะว่าทุกคนก็ทำหน้าที่แล้วก็ทำงานของตัวเองไปนะครับผลิตผลงานดีๆให้กับประชาชนได้ดู
น้อยใจไหมคะที่คนอื่นก็โพสต์แบบเราอะแต่ว่าไม่เห็นมี feedback อะไรขนาดนี้เลย
ที่จริงหลังจากวันนั้นน่ะมันก็ช่วงแรกมันมีบ้างแต่ว่าผมเองก็ตกผลึกในเรื่องของความคิด มาแล้วซึ่งผมรู้สึกว่า ใจเขาใจเราครับแล้วก็ มันไม่มีใครหรอกที่จะเห็นตรงกัน 100% ฉะนั้นผมว่าผมเข้าใจทุกอย่าง เวลามันเหมือนเวลาเราเลือกของอะมันก็อย่างที่บอกมันไม่มีใครชอบของชิ้นเดียวกันทั้งหมดอะ ผมเองก็สำหรับใครที่ติที่ว่าอะไรเงี้ยผมก็ต้อง ผมเข้าใจแล้วก็ขอโทษด้วย
หลังจากนี้ต้องระมัดระวังการโพสต์มากขึ้นไหมคะเวลาที่เราจะโพสต์อะไร
จากนี้เรามี feedback
ผมก็ที่จริงระวังมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็เรื่องโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องที่ sensitive เราเนี่ยไม่อยากเกี่ยวผมคิดว่าแบบเฮ้ยโหคือการเมืองเราก็พูดไม่ได้เพราะมันเป็น sensitive แต่ว่าเรื่องสัตว์เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ทุกคนน่าจะเห็นด้วยนะในการที่จะช่วยกันรณรงค์แต่ว่าณวันนี้ก็รู้แล้วว่า คนเรามีความคิดหลายแบบนะฮะแล้วสิ่งที่จะตามมาบางทีมันไม่ได้กระทบแค่เราไม่ได้พูดเรื่องถึงสัตว์อย่างเดียวแต่มันไปกระทบเรื่องของรายการเรื่องของเรตติ้งหรือเรื่องของช่องอะไรเงี้ยถึงแม้เราจะโพสต์ไว้แล้วเราไม่ได้คิดก็ตามว่ามันจะกระทบแต่ว่า ด้วยความไตร่ตรองแล้วอาจจะไตร่ตรองไม่มากพอแล้วพอมันไปกระทบมันก็ไปกระทบจิตใจคนที่เขารักเขาชอบอยู่ซึ่งอันนั้นก็ผมเองก็เข้าใจ
ความสัมพันธ์
กับทางพี่ป๊อกเองได้เคลียร์กันไหมฮะ
เออ
ที่จริงกับพี่ป๊อกไม่ได้เคลียร์ครับผมว่าสำหรับทางผู้ใหญ่ทางฝั่งนั้นนะผมก็ตอบไปหมดแล้วในวันนั้นที่พี่ๆมาสัมภาษณ์ว่าผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้รู้สึกว่าผมไปพาดพิงแต่ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ทำลายชื่อเสียงหรือว่าไปกระทบกับ ผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่า ผู้ร่วมแข่งขันในรายการ ผมพูดตรงๆว่าผมก็ดูรายการ แต่ว่าผมไม่รู้จริงๆว่าอยู่ที่ช่องไหนเพราะผมดู YouTube นะครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนที่แบบมันมีกระแสตีกลับมาแล้วก็ขุดอะไรต่างๆของเรา
ความสัม
ก็ที่จริงก็ค่อนข้างงงสับสนค่อนข้างมากก็น้อยใจแหละแต่ว่าผมก็เข้าใจนะแล้วก็ตัวผมเองผมก็มันเหมือนก็ คนที่เข้ามาเม้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็โดนผลกระทบไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นผมไม่ไปพูดถึงแล้วกันแต่ถ้าตัวผมเองเนี่ยผมเองเนี่ย ผมก็เคยกินเคยทานหูฉลามหรืออะไรเงี้ยที่เขาโพสต์เขาว่าผมมาแต่ว่าณวันนี้ผมเลิกแล้วแล้วส่วนไอ้รายการที่ผมทำเนี่ยมันก็เป็นรายการที่ ทางนั้นนะเขาปรุงมาอยู่แล้วทางญี่ปุ่นผมมาเป็นแค่ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ present ออกไปนะฮะมันเป็นอีกหนึ่งงานอ่ะซึ่งแต่ว่าในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของความรักธรรมชาติอะไรเงี้ยผมเองผมก็ active เต็มที่นะฮะในเรื่อง ในทุกๆเรื่องถ้าเกิดหลายคนได้ที่ติดตามผมจะเรื่องเสือดำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะไม่เห็นก็ตามแต่ว่าไม่เป็นไรก็ทุกตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าจะ active อะไรก็แล้วแต่ก็ active ในพื้นที่ของตัวเองที่ไม่ส่งผลกระทบแล้วก็เลือกที่จะทำ มากกว่าคือเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราเป็นแค่กระบอกเสียงอะเราก็คิดว่ามันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรเงี้ยอยากจะทำอยากจะให้ชื่อเสียงของเรา มันเดินหน้าแล้วก็ ใช้ประสิทธิภาพมันให้เต็มที่ในการทำความดีอะไรเงี้ยแต่ว่า ในณวันนี้ด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปหลายมุมมองอะไรเข้ามามันก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นผมเองก็คง เลือกที่จะ ช่วยในวิธีอื่นในที่ไม่กระทบคนอื่น แล้วก็ไม่มีกระทบกับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ย
อีกเรื่องหนึ่งฮะที่ตาบอกว่าถ้าจะจีบพี่สาต้องผ่านพี่ตาไปก่อน
ผ่านด่านไปก่อน
ครับ ก็ต้องเหมือนจะต้องผ่านทุกคนนะครับ
<laughs> ดูทุกคน
ครับ
แอบท้อยังคะ
เขาจะเป็นห่วงพี่สาเนาะ
ก็ผมก็เป็นห่วงครับนะฮะก็ที่จริง
เออ
นั่นแหละครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่ว่า
คือเขาเรียนรู้กับเราแล้ว
เรียนรู้กับเราแล้วก็รู้จักกันแล้วครับก็ค่อยๆคุยกันไปนะฮะแล้วก็ศึกษากันไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีจำกัดความว่าเฮ้ย มันจะต้องอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เพิ่งเรียนรู้กับรู้จักกับน้องเขาอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละครับผ่านทางพี่ตาผ่านทางพี่แอนแก๊งเขาอะไรเงี้ย
เรียกว่า
ท้อไหมคะฝ่าด่านหลายคนเลยค่ะกว่าจะ
พร้อมครับผมว่าการที่แบบว่าเรารู้จักคนคนหนึ่งแล้ว ทำให้เราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยผมเองก็ไม่ใช่อายุน้อยแล้วที่จริงมันหลายคนก็เป็นห่วงนะว่าเฮ้ยช่วงแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็ ให้อยากให้ดูต่อไป
ถ้าเขาให้เวลาระยะเวลาแบบนานกว่านี้แบบ2 ปี3 ปีเรา
มันไม่มี
รอ
ผมว่ามันไม่มีกำหนดนะบางทีแบบคนมันถึงเวลามันก็อาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ตามซึ่งความคาดหวังอ่ะ เรา ความคาดหวังมันคงมีแต่ว่าถามว่า ถ้ามันผิดหวังมันก็คงไม่ได้เป็นเรื่องของว่าใครผิดหรือว่า โกรธใครอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเราก็ไม่ได้รู้จักเขามาตั้งแต่แรกแล้วก็ณวันนี้แค่แบบได้เรียนรู้จักได้รู้จักกันเนี่ยผมก็ถือว่าผมว่าผมโชคดีละ
เขาเปลี่ยนเราไปในทางที่ดีอย่างไรบ้าง
ไม่เจาะได้ไหมครับ
<laughs> ก็คือดีขึ้น
<laughs> ไลฟ์สไตล์
ก็คือไม่หรอกผมว่าบางทีคนเราอ่ะ มันเป็นแกปนะ
อ่า
บางทีเราก็สว่างในช่วงเวลาสั้นๆแล้วบางทีเราก็เปลี่ยนตัวเองในอายุที่มันถึงบางทีเมื่อวานยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยแต่วันนี้เฮ้ยตัดสินใจแล้วว่าจะ เลือกเดินทางแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างเรื่องดราม่าเรื่องกระเบนอะไรเงี้ย ที่จริงมันก็เป็นผมว่ามันเป็นความโชคร้ายในความโชคดีของตัวผมเองผมอาจจะโดนแฟนๆหรือว่าหลายคนอคติไปแล้วแล้วก็ไม่ชอบผมด่าผมหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าผมว่ามันเป็นคีย์สำคัญในการที่ผมจะดำเนินชีวิตได้อย่าง เขาเรียกว่ายังไงเดีย
อีกแบบหนึ่ง
รอบคอบมากขึ้นนะฮะมีสติมากขึ้นแล้วก็พูดตรงๆว่ามันคิดหลายอย่างว่าเอ๊ะทำไมโลกเรามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ผมพูดตรงๆว่าก็ใช้ธรรมะมาใน การบอกตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราจะต้องเดินทางแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไลฟ์สไตล์เรากับพี่สาก็ตรงกันนะคะชอบดำน้ำรักธรรมชาติ
ที่จริงผมว่ามันเป็นเบสิกสำหรับคนที่แบบว่าใช้ชีวิตง่ายๆนะก็ชอบ เที่ยวชอบดำน้ำชอบรักสัตว์อะไรแบบนี้ครับ
อย่างพี่ตาเขาบอกว่าดำน้ำไม่เป็นก็อยากจะไปด้วยถ้าเกิดจะไปด้วยกัน
อ๋อพี่ตาเหรอครับ แกก็คงต้องไปอะครับ เพราะว่าถ้าแกไม่ไปผมก็คงจะอดไป
<laughs> ก็คือยอมให้แก
แต่ยังไม่รู้ว่ามันยังไม่มีทริปอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นหรอกครับเพราะว่าทุกคนก็งานยุ่งอะไรเงี้ย
เรียกว่าเดินหน้าลุยเดินหน้าจีบ
มันคือทุกคนคิดว่าผมออกตัวแรงแต่ว่าตัวป้าจันเองป้าจันเป็นคนพูด ค่อนข้างชัดเจนไงแล้วก็อย่างถ้าแบบว่าแต่ก่อนอ่ะคือที่ไม่พูดก็เพราะว่าคือ อีกคนหนึ่งไม่ชอบให้พูดเราก็เลือกที่จะพูดกลางๆเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเวลาพี่ๆมาถามเราก็ต้องมีอะไรกลับไปบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันก็คือ ผมก็นิสัยผมอ่ะมันก็ พูดชัดเจนพูดตรงๆแต่ว่าอาจจะไม่ตรงในทุกเรื่องแล้วเพราะว่ากลัว
แสดงว่าช่วงนี้ไปไหนก็มีคนคุมตลอด ไม่เคยได้ไปไหนกันสองคนเลย
มันไม่ใช่คุมเลยครับแต่ว่าด้วยความที่ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วผมได้รู้จักน้องเขา แล้วการที่ไปกันเป็นกลุ่มผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีจากภาพของตัวน้องเองด้วยแล้วก็ตัวปั้นจันเองด้วยนะฮะปั้นจันไม่ได้ ปั้นจันทำอะไรในที่แจ้งไม่ได้ทำในที่ลับคุยก็คุยตรงๆไปกับพี่กลุ่มใหญ่แล้วก็ผมว่าสิ่งที่ผมห่วงที่สุดก็คือ คนจะมองน้องไม่ดีเพราะตัวผมเองเนี่ยผมก็ใครก็ชอบผมว่าผมแบดบอย
ค่ะ แต่เราไม่แบดบอยนะ
ก็มันก็แล้วแต่มุมมอง
ก็รักจริงหวังแต่งแหละเนาะ
ก็แล้วแต่มุมมองครับ <laughs>